กาญจนบุรี เข้ามาตลอดแม้ตรุษจีนยังไม่หยุดแรงงานเมียนมา สนธิกำลังจับได้อีกชายหญิง หนึ่งร้อยสิบ คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิ พันเอกพันศักดิ์ เพรียวพานิช ผบร.ยี่สิบเก้า ผบฉก.ลาดหญ้า กกล.สุรศรี พันเอกปิยะเนตร ภัทรศาสวัตวงศ์ รอง ผบร.ยี่สิบเก้า รอง ผบฉก.ลาดหญ้า กกล.สุรศรี พันตำรวจเอกสุกิจ ก้องจตุศักดิ์ ผกก.ตชด.หนึ่งสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า พันตำรวจเอกบัญชา ศรีรุจิเมธากร รักษาการ ผกก.สภ.ทองผาภูมิ พันตำรวจโทธีรพร วิจิตรบรรณการ รอง ผกก.สส สภ.ทองผาภูมิ ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีขบวนการลักลอบขนแรงงานจากต่างประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอทองผาภูมิเป็นจำนวนมาก หลังจากได้รับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาข้างต้นทราบ จากนั้นจึงสั่งการให้นายวัลลภจินดาปลัดอำเภอทองผาภูมิ นายนาวาเมาน้อยกำนันตำบลห้วยเขย่ง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสอทองผาภูมิ สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กกล.สุรศรี เจ้าหน้าที่ตล.สภ.ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ตชด.หนึ่งสามห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ด และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ตม.กาญจนบุรี ร่วมกันลาดตระเวนและออกหาข่าวไปตามเส้นทางต่างๆ จนกระทั่งเวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เจ้าหน้าที่พบกลุ่มบุคคลเป็นจำนวนมาก กำลังทยอยขึ้นไปโดยสารอยู่บนรถยนต์ ที่จอดรออยู่ชายป่าริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ บริเวณชายฝั่งเขื่อน ท้องที่บ้านท่าแพหมู่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จำนวนห้าคัน ซึ่งขณะนั้นท้องฟ้ายังมืดอยู่ เจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมและแสดงตัว พร้อมส่งสัญญาณเข้าจับกุม เมื่อคนขับรถยนต์ทั้งห้าคัน เห็นเจ้าหน้าที่จึงอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไป ด้วยการทิ้งแรงงานทั้งหมดเอาไว้ แต่ก็มีแรงงานจำนวนหนึ่ง วิ่งหลบหนีไปได้ด้วยเช่นกัน สำหรับแรงงานที่ถูกจับกุมเอาไว้ได้ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน เป็นชาย เจ็ดสิบ คน หญิง สี่สิบ คน เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ทองผาภูมิ พร้อมกับอายัดรถยนต์ของกลางเอาไว้ตรวจสอบจำนวน ห้า คัน ประกอบด้วย หนึ่ง รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ สี่แปดเจ็ดสอง ราชบุรี สอง รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่พพาน สามสี่หนึ่งแปด กาญจนบุรี สาม รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ เจ็ดห้าศูนย์หก กาญจนบุรี สี่ รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์ เก้าสี่หก กาญจนบุรี และ ห้า รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ สี่สามสี่เจ็ด กาญจนบุรี ทั้งนี้นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ เปิดเผยหลังจากได้รับรายงานว่าการจับกุมครั้งนี้ เนื่องจากชุดจับกุมได้รับรายงานว่าจะมีการนำผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ขึ้นเรือจากอำเภอสังขละบุรี เพื่อมาขึ้นฝั่งที่บ้านท่าแพท้องที่อำเภอทองผาภูมิ ชุดจับกุมจึงออกลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งของหมู่บ้าน จนสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเอาไว้ได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ส่วนคนขับสามารถหลบหนีไปได้ จากการสอบถามเบื้องต้น ผู้หลบหนีเข้าเมืองได้ให้การว่า พวกตนได้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทย ด้วยการใช้ช่องทางธรรมชาติ ทางชายแดนอำเภอสังขละบุรี จากนั้นได้นั่งเรือมาขึ้นฝั่งที่บ้านท่าแพอำเภอทองผาภูมิ โดยมีรถยนต์จำนวนห้าคันมาจอดรออยู่แล้ว โดยพวกตนจ่ายค่าหัวให้กับผู้นำพาที่เป็นนายหน้าหัวละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท เพื่อให้นำพาไปทำงานในพื้นที่จังหวัดชั้นใน ระหว่างกำลังขึ้นรถเพื่อเดินทางไปจังหวัดเป้าหมาย ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกุมได้เสียก่อน หลังจากกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาให้การยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิ ดำเนินคดีตามกฎหมาย ในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามา และอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย พร้อมตรวจอายัดรถยนต์ทั้งห้าคันเอาไว้ตรวจสอบต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน